แล้วค่ะ คลิปตอบคำถามคลิปแรกของวันนี้เลยเฮียชาอย่าหอมแม่เฮียชาอย่าหอมแม่ไม่รู้โหเอาใจแม่นะคะ เอาใจแม่รู้ว่าแม่เหนื่อยนะคลิปแรกนะคะ คลิปแรกของว่าอันนี้เหนื่อยกว่าอีกชา อันนี้เหนื่อยกว่าอีกเดี๋ยวต้องแปรงฟัน เดี๋ยวต้องแปรงฟันนะรู้เรื่องไหม โอเค อ่ะคลิปแรกของวันนี้เลยนะคะ ตอบยูที่ชื่อว่าคุณม่านฟ้านะคะ คุณม่านฟ้าเม้นคำถามมาบอกว่าโอ๊ยไล่อีกแล้วไล่แล้วพอก่อนพอก่อน พอก่อนได้ไหมจะรักอะไรนักหนา พอก่อนให้แม่ตอบคำถามก่อนสิเดี๋ยวก็ไม่เสร็จสักที เออจะรักอะไรกันนักกันหนาล่ะ เออคอยก่อนรู้เรื่องไหมรู้เรื่องไหม รู้ไหมอ่ะรู้คอยนะ เหนื่อย <laughs> อ่ะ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  อ่ะเอามา ช้าช้า รู้แล้วรักแม่รู้แล้วลูกแม่รู้แล้วก็คอยก่อนสิคอยก่อนสิให้แม่ตอบคำถามยุ้ยคุณม่านฟ้าก่อนเนี่ยคุณม่านฟ้าเม้นมาถามว่า ชาจะสวบแม่ตอนไหนเนี่ยฮะ ชาจะสวบแม่ตอนไหนลูกชาจะกัดแม่หรอ เออชาจะกัดแม่ไหม ฮะจะกัดแม่ไหมกัดหรือเปล่า เนี่ยคุณม่านฟ้าเม้นมาถามเนี่ยว่าชาจะกัดแม่ตอนไหน ตกลงชารักแม่หรือชาจะกัดแม่รักแม่ไหม เออชารักแม่นะคะตอบแล้วนะคะชารักแม่นะโอ้รักรักรักอ่ะรักมารักอ่ะรักให้คุณม่านฟ้าดูอ่ะรักมาเอารักแม่ดีๆรักให้คุณม่านฟ้าดูรักแม่ดีๆ โอเค แม่มุ้ยจะตอบคำถามคุณม่านฟ้านะคะคือจะบอกว่า เฮียชาเขาไม่กัดแม่มุ้ยเอาจริงๆนะเขาไม่กัดแม่มุ้ยนะคะเขาจะเป็นนิสัยของเขาแบบนี้เขาแห่เขาแยกเขี้ยวคือเขาคุยกับแม่นะคะฟังแม่เห็นไหมเขาจะไม่กัดแม่มุ้ยหรอกนะคะเพราะว่าแม่มุ้ยเลี้ยงเขาด้วยความรักหรือว่าแน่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  อะไร <laughs> โอ๊ยจะตอบคำถามนี้เสร็จไหมเนี่ย คือแม่มุ้ยอ่ะเลี้ยงเขาด้วยความรักถ้าเกิดสมมุติว่าสมมติว่าเขากัดแม่จริงๆอ่ะเขากัดแม่จริงๆนะแม่ก็ยังต้องเลี้ยงเขาต่อนะคะคุณม่านฟ้าเพราะฉะนั้น เขาไม่กัดแม่เอาจริงๆนะแม่เชื่อใจเขา100%แม่เชื่อใจเขา100%นะคะเขาเป็นอะไรที่ซื่อสัตย์มากๆนะคะเฮียชาเป็นอะไรที่ซื่อสัตย์กับแม่มุ้ยมากๆนะเพราะฉะนั้น เขาไม่กัดแม่ค่ะต่อให้ จะรอดูเลยสักวันต้องมีสักวัน ถ้ามีวันนั้นจริงๆสมน้ำหน้าแม่ได้นะสมน้ำหน้าแม่ได้นะคะในสิ่งที่แม่มั่นใจเกินร้อยนะในสิ่งที่แม่มั่นใจเกินร้อยแต่ ก็ ดูกันว่าแม่มุ้ยจะเลี้ยงเฮียต่อไหมเนอะถ้ายังเห็นกันอยู่นะคะถ้ายังเห็นกันอยู่นะยังไงแม่มุ้ยก็กราบขอบคุณคุณม่านฟ้านะคะเป็นห่วงแม่มุ้ยใช่ไหมขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆนะคะเฮียชาสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน เฮียชาสวัสดีครับ